อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ ตายเปล่าเคตายหมด
แตกแล้วแตกแล้วเนี่ย
หมดเฮีย
เออ
โดนรถถัง อุ้ยอุ้ยขอโทษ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 ลั่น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 
เฮ้ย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 
ติดลั่นติดลั่นติดลั่น <laughs> วิ่งวิ่งเร็วๆนะเน้นตี A ก่อนแล้วมาทำต้องเน้นวางระเบิด B นะด่านเนี้ย ถ้าวาง A เราโดนเราเข้ายากนะ วิ่งตามมาวิ่งตามมาเร็ววิ่งตามมาเร็วเร็วเร็ว อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ ตายเปล่าเคตายหมด
แตกแล้วแตกแล้วเนี่ย แตกตอนผมแยกคู่พอดีอะ
มานี่มานี่ บ้านเราเปล่าวะ อ๋อมันอยู่บนบ้านเรา วางบีได้ป่ะ
กำลัง
ไหลมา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 
อ๋อกดไม่ติด
วันอยู่ห้องรก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อยู่ในยิงอ่ะนะจ๊ะ อย่าวัดอย่าวัดปิดมุมปิดมุมปิดมุม มันอยู่กับพี่มันอยู่กับพี่อยู่กับพี่ห้องรกหนีหนีหนีดิหนีดิอย่าวัดอย่าวัดเดี๋ยวพี่รอเอง
แอบ
แกอยู่เนียนๆไว้ยืนเนียนๆไว้ <laughs>